โบได้น้องบอกนะมาหนี้ถามาบัดจะให้ยูทูบเบอร์นี่ไปห้ามกับเพื่อนกับพย้อมีกบอกเคนบอกให้ไปเพื่นอนว่าน้องบอกว่าขั้นชิมาแล้วน้อง,องจะให้ยูทูบเบอร์ไปรัดเอาเดอ้อเพราะว่าน,น้องกับโบหูทางน้องกับโบหูว่าแบบสิไปแบบไรมากแบบไดนะหนึ่งมาหนี่ถ้าคนเป็นนันคนที่ว่าจริงใจที่ว่าเจ้าเข้ามาหาพ่อกันในโลกออนไลน์ย้อนยูทูบเบอร์นี่เจ้าต้องใจต้องร่อยเนาะต้อง สวัสดีครับยูทูบเบอร์เจ้าบอวสวัสดีแลยสบายดีพ่อแม่พี่น้องนำมันนี่เฮากลับมาทางน้องตะวันอยู่เพือนอยู่ซ่านเป็นคือเก่านะั่นแหละเนาะพ่อแม่พี่น้องมันนี่ก็ได้มาอัปเดตทางน้องตะวันอีกแล้วเนาะทำแบบัวก็ได้ครับมากับทีมงานคือเก่าน,ะน,นั่นแหละเนาะกับเป็นสะพานหักเนาะพ่อแม่พี่น้องมันนี่ก็ได้ทางสะพานหักสะพานบุญบัวก็ได้ทํา เช่นกันอะไรพอแม่พี่น้องทำตาเสมอกันเนาะแต่ว่าส่วนส่วนหลายบอยกับสิไปสะพานหักหลายแน่น้อยนึงเพราะว่าสะพานบุญมนนณายากเนาะเพราะว่าทางสะพานบุญเฮากับเดินทางไก่เนะพอแม่พี่น้องเนาะอันนี้เฮาก็เดินมาสะพานหักน้ำเน่กับสะพานบุญน้ำเน่ถ้าดีทีท่านใดชอบก็ติดตามรับชมเนาะช่องบอยสแนลค่ะก,กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบอยในเด้อพอแม่พี่น้องก็ได้ทำต่อๆไป ให้พ่อเม่พี่น้องติดตามได้รับชมน้ำกันเนาะเฮาก็สีภาพพ่อเม่พี่น้องไปเบิ่งไปชมกับน้องตะวันเลยเนาะเบอริจากซาเสียเวลาเนาะพ่อเม่พี่น้องโดยอะไปเบิ่งไปชมกันเลยโดยโอเคมาหาน้องตะวันอีกแล้วเลยเล่นบ่ลบ้างอีกเล้วเนาะแม่นมาอัปเดตอีกเนาะยมาอัปเดตหัวใจน้องตะวันแมน โดยสบายดีน hey. <laughs> oh, ้องตะวันยังไงยงเฮ้ก็เจ้าเจ้ามาเรยกันใจน้องตะวันหางเงียบเลยพอกับพังเจ้าว่าเจ้าถามนย่งโนะ้องตะวันผลมาแต่ใช้ที่เห็นใช้สินใส่นั่นนี่มาแต่ไปงานซุในบ้านโอ้ไปงานซุโดยโดยบ่ทันนาด อย่านในน้องโมคือว่าทายจังหวัดแมนพี่น้องเป็นพี่น้องโดยอยู่พี่น้องอยู่ในบ้านในบ่โดยอยู่ทางไหนนี่ยเฮือนอยู่ในอันทางวัดบ่บ่อ่ายับเข้าไปในในหนึงอยู่ทางเส้นนี้ดโยเลยฮนมาคุณละเส้นทางคลิปเห็นเลราเห็นยังพากันเห็นเลราบ่โดยเจ้าผู้เห็นที่เขาไอกเห็นได้คลิปือ ผาวว่ะไอ้บ่ได้ติดตามเลยติดตามติดตามว่ะแม่ไม่ได้ยินผัวว่ามาเห็ดเล่าให้บอกมีแต่นาบ่าวกับไอ้แต่กับไอ้เคยโดยเป็นมาเห็ดซอยโดยเป็นแน่น้อแม่หาเอากันเนาะให้ไงละ พราะว่ายังบ่แล้วดอกยังย่างประตูใส่แต่ทวนคอยเดียวคอยไปย่างไปหาเดียวเบิ่งเมื่อกี้นี่คือบ่มีแต่พวกมันสีทนอยู่บ่บ่ดทนด้วยเพราะว่าอ่าแป็นพาทั้งทางทั้งหัวมันกะเปลี่ยน3าแผ่นหอกคือว่าคือว่าถ้าเอาเข้าไปใช้นี่บ่ได้เทบ่บ่บ่ได้เทแต่เป็นกระสอบเลยโดยแม่นแต่เทมันเหยียดเหยียบอย่างกะมันขึ้นมากับปวกขึ้นลายได้บิ่ง มันขึ้นตามเช่าบ่อมีแถวคือแล้วนั่นมันก็มีแลยนั่นนี่ชื่อยายังมั่นสิทธิ์ยังมันกัสลับไปยุ่มเ้ยแต่ว่ามันอยู่ป่านะพวกหลาไๆ่เลยเศ้ามันอยู่ป่าอยู่ตามมันหกแน่ตอนนั้นเนาะยัง่มดอนาไมัยัง่ได้เมียนได้ยังโดยมันก็เลยนั่นนี่ มาอีรู้ไหมาทันเวลาผลิตแม่เอาับไปได้พอ้นาได้สองนาทีไปได้สต็อปป้องขาดดาวเลยนี่สาดีโอ้สบายเยโอ้เ่อๆจส่เลยนว้นุจะกล้องใหญกล้องเมาดีคื้แจ้งแขาแคจังกล้องเขางามเนาะแม่กล้องเขางามเนาะย่งไปอสาอเนี่ยทำทำมาได้ทำน้องเพิ่นเติแลากแวว่าน้องเพิ่นโตหาตัวเวียงดวนวะ นีเรื่องยังคิวาเมือนี้นะเม่นโทรหาด้วยันหาล้วนเลยมันทุกข้อมันคือโทรหาเฉยเมือนคนสำคัญว่ะสีรึกษานะชาจนตัวเมนเดี๋ยเิ่เปกาสใจวยอะๆก็ได้เน่เี่ดะัเชิญเามเชิญเานีดยยินน้องแต่วันทรห่าว่าเรื่องยางขายรถเป็นว่าขายรถหาพันโ ให้กับไรบ่พลึกอู้มีเรื่องเดือดห้อนใจบ่นองตะวันตะยาไทยโดยเรื่องเดือดห้อนใจแน่อี่น้องเล่าให้พังเลยบ่ถี่เนาะโดยก็ได้อยู่มีเอฟซีผู้นึ้งที่ว่าแบบเริ่มแรกเลยเล่าเล่าแต่ต้นเลยเด้อโดยแต่ต้นเลยถึงเต้เริ่มรกทแ่เพิ่นเขามาเนาะแม่ถึงแหิึ่นเขามา เรื่องเราน้องกับจีจำมาได้ปนไในจำมาได้ทุกอย่างโดยอ้าวพอตอนแรกคะเพื่อนนั้นซื้อรถให้เพื่อนกระถางน้องมีรถบลอน้องก็บอกว่าบลอมีเลยมีเงินบลอเพื่อนถามน้องว่าน้องว่ามีอยู่มือนึ่งแต่เพื่อนถามว่ารถฮันเท่้ายสองพันแปดน้องโตได้นะอัน น้องถามเขานะสมมติแปดวันนี้ละน้องโตได้ได้สองมื้นหกเพื่อนก็บ,บอกว่าเออไอซ้อใไ้เดอร์โดยคันไอซื้อให้น้องก็เอาน้องว่าสิแหละแต่วันนี้แล้วต่อมาเนาะเพื่อนก็โทรมาปกติกับบรบิวารบรบวิวานั่นวันนี้หรอกแล้วก็วกดนเติบวันนี้หลังจากที่ว่ามีเงี้ยสาวแก้วเขามามอบเงือนให้น้องนะเพื่อนก็แบบ มันกับซีมีเอฟซีอ่ะโทรเข้ามาทั้งเฟซทั้งไลน์หาน้องอะนะน้องกับฮับสายเนาะกับคุยน้ำปรทถุคนอะนะน้องก็ไ่ได้เลือกคนน,คน,นั้นคนนี่แบบใดรโทรมาแต่ว,าว่าน้ำโดยเซ็ตมาน้องก็ตอบน้องก็คุยเป็นอะไรแบบออกอาการแบบคือแบบว่าหึงห่วงนี่แหละโด<อ>ย<อ>แบบคือเป็นเจ้าเข้าเจ้าของนะน้องกับบอกเข้าใจที่แรกนะเจ้าคุยกันนะแบบว่าต้องลงไปมืได้กก่อนืชว่าที่รถ ชื้อรถก่อนเพิ่นถืซื้อรถให้นะเพราะว่าตกลงสิคุยกับเพิ่นแบบเป็นชู้เป็นแฟนบ่หรือว่าอะไดรบ่น้องก็ยังบ่ได้หักปากหยังเพิ่นก็ยังบ่ได้ว่าว่าแบบถ้าอ้ายให้ไปอะไรแบบสีเอายังตอบแท้หน่อยบ่สีเฮ็ดแบบใดบ่น้องเพิ่นก็บ่ได้เว้าบ่แล้วน้องก็บ่ได้ถามเพิ่นว่าให้แบบใดให้แบบบางคนบ่หรือว่าบ่ได้บางคนน้องเองบ่ได้ถามแต่ว่าดีใจเยงเนาะโดยเพราะว่าน้องก็บ่เคยได้ซื้อให้เพราะว่าบ่ได้เพิ่นสิบ่ได้อัน อย่างงยแหละเนาะให้ด้วยเต็มใจาชนครับค่นี้โตมากเลยแก้วค่ามานบอกเงินแหละเพื่อนคิดว่าน้องกันมีใจให้คนอื่นแล้ว <มๆ S 2> ทั้งทั้งที่น้องกันยังไม่ได้มีไพ่นะน้องกันยังไม่ได้ตัดสินใจว่าสิมีไพ่บางคนอยู่ในใจน้องะนะแลวออกอาการหึงหวงแล้วแบบโทรมาว่าแบบนั่นแบบนี้น้องระบมมากน้องวาซีแหละอันเพื่อนระเบ้าเรื่องรถเออรถกะซื้อให้แบบนั่นแบบนี้น้องระามว่าเอ้า อันเรื่องรถซื้อให้น้องกับบได้ว่ายังแต่ว่าขั้นให้ก็คือให้ขั้นบ่บให้ก็คือบ่ให้ขั้นว่าซื้อให้หละสิมาว่าแบบนั้นแบบนี้แลไรน้องบอม่มักน,น้องวาขั้นอายเต็มใจให้น้องกับเอาเพื่อนระบบัปากมันเเพื่อนกับเออกัอบบได้ว่ายังดกเพราะว่าน้องกับเอฟซีเพื่อนให้มาครอบครัวกับลำบากยากจนก็คือเห็นอะไรสิบ่วให้น้องเอาตีน้อง,อองะวะออน้องก็สิเลเพื่อนก็เลยว่าเงียบไปเออบ่ได้ว่ายังดอกขั้นบ่ได้ว่าเป็นยังคือ,อมาว่าแบบนี้น้องวะ มาเฝ้าให้อย่างซี่แต่หลังจากนั่นมาก็เงียบไปอีกเงียบไปแล้วก็แหลกยูทูบเบอร์เขาไม่บันนี้ก็ซิมทีมงานของไอ้คิอเก้านี่แหละแต่ว่ามันกับซมีเอฟซีไม่เพิ่มเขามานะแล้วก็โทรมาทางไลน์ทางเฟซน้องกับคุยน้องกับลุ้มวันนี้เพื่อนโทรมาเลยน้องติดสายอยู่น้องกับขั้นสิว่างปุ๊บไปมันกับบ่ได้นะน้องกับว่างจากเอฟซีแล้วก็โทรกับเพื่อนโทรกับไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนก็ว่าเ เป็นบันทึกเสียงมาแบบนี้และอ่าคนไทยเข่าขากันยกขั้วกับแบบนี้แหละวเป็นไว้ใส่ไหะเอ้าน้องวะเป็นยังคือว่าคำนี้อันพอยั่งอยากได้หันจกเพื่อนวานว่าน้องว่าเอียงละบปัจจุบันห้แล้วคือเห็ดแบบนี้เอาน่องมาได้เห็ดยังน้องวามียังกับว่ากันดีๆตีบ่พอใจแบบไรน้องเห็ดยังคิดน้องวะบันนี้น้องก็บมได้หับปากวาเออขันไอซซื้อรถให้แล้วน้องสิไปน้ำไอซเด้อ เพื่อนขนาดบ่พอใจไปว่าให,ให้น้องหันลงไปอันเจอกันยุมมกดาหารน,นัดให้น้องไปโนะดยน้องระ่าน้องไปบ่ได้น้องกับค้าครอบครัวพ่อแม่กะแม่กะคือว่าและบ่สบายหาะกับให้แน่น้องวะวันนี้ลูกเต้ากลับไปหมม้องอ่างโมกเยพน่มจะไป,ปสุ้งเพื่อนเลยว่าเช้าอาทิตย์กับบ่มีเวลาติบ่มีน้องวะถ้าน้องสิไปแับนี้อ้ายกับอยู่กับครอบครัวเขา เพื่อนลาบุพอใจที่ว่าน้องบุไปหาอ๋อแบบว่าเพื่อนลาว่าเจ้านงไปหาแล้วเมนจากที่ว่าน้องบุตกลงตามเพื่อนต้องการแล้วอ่ะเพื่อนวันสีน้ำมาขา่าเพื่อนวันสีแหละสิไปตามล่าหู้อยู่ดอกบันเอนะโพนะเอา้าน้องว่าบันนี้แหละเอาน้องนองว่าขั้นสิมาก,กับมาน้องบรได้มามสีให้ยูทูบเบอร์ไปลาดเอาน้องวันเพราะว่าน้องเองกับบุหู่ทางบ,บหุหูเวลาไปเวลามา้าน้องว่าสีแหละ คันให้น้องลงกับคันสมุิว่ามีเวลาว่างกันน้องก็ไปคนเดียวน้องสิไปกับทีมงานของไอ้นี่แหละเพื่อนเราบอยอมบอกเอาแบบนั้นเพื่อนว่าคันไปก็ให้ไปผู้เดียวคันมากอ่ะให้น้องนี่ลงไปรัดเพื่อนอยู่มุกดาหารหันผู้เดียวน้องลระบอกไปน้องว่านะเพื่อนเราบอกพอใจเลยจ่าขาสิยคขาข่ายยกครอบครัวเลยว่าสินสะประสั้นแหละแบบเป็นการคงมผูแล้ว โดยนอ้องก็บอกว่าเอาคือว่าแบบนี้คำว่ามีอย่างกระลุมกันดีๆที่ถ้าว่าอยากได้ลดขึ้นน้องก็สิขึ้นให้น้องว่าสิแหละกันว่าสิเอาแบบวางคลตอบแทนเพราะว่าน้องก็บ่ได้มีอย่างสิตอบแทนเพื่อนนะนะครอบครัวก็คือคือเห็นนี่แหละคือซุ้มไอ้มานอาืนรีวิวลุงในคลิปอะไรให้เล่าตรงๆเนาะตอนเจ้าที่ว่าคุยกับเพื่อนอกับบุด้รับปากบอกว่าที่เป็นชู้เป็นแพื่อนบ,บ,บด้บวราบอก นี่เขาก็ต้องถามค่ะเนาะต้องให้หุ้นจักกันั้องชงไฟล์แม่ๆ pues ว่ากันตุ้งล้มกันไปได้เพราะว่าทุกเขากับบ่ได้คุยน้ำไม่ดุ้ยอันนี้กังน้องแต่วัดน้เพลนหมดสบายใจที่ว่าให้เพลินเลยว่าแบบนั้นม่น้องกับน้องกับบุพเพใจที่ว่าแบบลำบากยากจนกับลำบากยากจนอยู่แล้วเป็น nah, ยังคือว่ามาซ้ำเติมครอบครัวของน้องแบบนี้แล้วว่าน้องได้ขอน้ำเพลนบอกด้วว่าน้อง น่องก,กับบ่ได้ขอาเพิ่นกระทำว่ามีนั่นมีนี่บ่หนะอ๋อเพิ่นทำว่มีรถบ่โดยแต่ว่าน้องบ่เพราะว่าใจที่ว่าเพิ่นมาจาข่าวก็พัวของน้องนะเออแว่าเอาอันเบาก็เพิ่นแนวแบบเพิ่นมาเบาแบบมันนั่นแบบบ่นั่นเนาะ้วยมีมันแบบทันชื่อว่าทางเพิ่นนั่น ฟองแห้งข้อที่ว่ามันนั่นหายิิงคองแบบว่านะเน่น้องก็บอกว่าเออคัน้ไยอยากได้รดคืนน้องกับน้องกับสิขายทรงให้น้องว่าบ่ต้องมาบันจาคคขัวของน้องแบบนี้ขั้วของแผ่กระหักน้องว่าสิ่แหละแต่วันี้นะมีแต่ฟังน้องตะวันเว้าแบบนี้เป็นการคมคู่เี่นครับบัดนี้คันน้องว่าน้องบ่ได้แม่นว่าน้องบอให้มาคันไอสิมาก็มาลดแต่น้องไปน้องไปบ่ได้น้องบอกนะ มานนี้ถามมาบัดจะให้ยูทูบเบอร์นี่ไปฮับกับเพื่อนกับพย,ย้อมอีกบอกเพื่อนบอกให้ไปเพื่อนว่าน้องบอกว่าคันชิมาแล้วน้องจะให้ยูทูบเบอร์ไปรัดเอาเด้อประมาณน,น้องกับโบหู้ทางน้องกับโบหู้ว่าแบบสิไปแบบไรมาแบบไรนะหนึ่งมานี่ถ้าคนเป็น,นันคนที่ว่าจริงใจที่ว่าเจ้าเข้ามาหาพ่อกันในโลกออนไลน์ย้อนยูทูบเบอร์นี่เจ้าต้องใจต้องร่อยเนาะต้อง ถ้าว่าไปกับยูทูบเบอร์เจ้าบสรสะดวกเรื่องไรแบบว่าบุอยากให้คนไทยพวกชาวป็นคนที่ว่าลูกนีเมียมาบม่เนาะเมนบางเทื้อบางที่นะเดี๋ยวนีเนาะพอแปิดเนาะเม็นเปนเปนบางทีอาะทีเป็นอีกประเด็นที่ว่าบางเทื้อบางที่อาะที่อยากลอยลูกลอยเมียมาอลไรแบบเด็ดเนี่ยบริสุทบริื่อธิะนะเนี่ยงว่าบุอยากให้อ่าคนหูจักลายมากิดแบบว่าอยากมาหลับรับโลโลว่าใช่ไหมครับเ อันนี้ประเด็นนี้ถ้าผ่ามถ้มทาม่นว่าเป็นคือน้องตะวันเว<ม>่าอันนี้ก็เขาบริด้พันธุน์ทงเ่วถทาแม่มนว่าคือน้องตะวันเว้านี่ไอ้ยผู้นั่นนี่บ่มีิีสมาเรียกร้องแมนราวให้ด้วยความเสน่หาเสน่หา<ม>แ้วก็บ,บ่ได้ไปรับปากบ่ได้มีขอแลกเปลี่ยนเยี่ยแมนแล้วสิมาเรียกร้องน้ำหลังแมนแมนแมนบ่ถือเมบออกอาการหึงห่วงเอาน้องว่าเอฟซีถูกคนโทรมาน้องก็ต้องให้เกียรติเขา น้องก็ต้องคุยนําบปะทุกคน,นบ๊แมนว่าเออคุยบ๊แมนว่าน้องสือคุยระวังว่าอยากได้เงินอย่างเดียวนะโดยบางคนเพื่อนกับเป็นห่วงเนาะโทรถามสถานาการณ์ครอบครัวเป็นจังไดยู่ซุกสบายบ่หรือว่าแบบมีกินมีอยู่อยู่บ่ข่าวน้าจำปาเป็น,น้ีนนพอนกระทำโดยพอแม่ลูกเต้าสบายดีบ่นี่เป็นมาจากข่าวครอบครัวของน้องน้องกับแพงน้องกับฮักนี่คือว่าเขานี่กะมาถ่ายมาอย่างเขามาใจละคน เพิ่นให้เไ็กแค้หน่อยเพิ <championships> ่นก็บ่ได้เคยคิดเนาะอันเรื่องหลายคนเอาเงินเอาอยยังไงจะเปิดคลิปมานี่น้องก็บ่ได้ยินอันอ้ายคนใดจิ้มาเว้าแบบนี้ให้น้องนะเพิ่นโทรมาแต่ละคนก็มีแต่เพิ่นห่วงเพิ่นใหญ่เพิ่นหักแพงบ่ได้อันติดต่อให้น้องเพิ่อนโดยเนาะเพิ่นเฮ็ดตาม YouTube แล้วเพิ่นก็ติดต่อกันเองว่าก็คือน้องตะวันว่าแะไร เขาบอได้ไปลับปากอย่างเพื่อนเพิ่นชื่อไห้กับเพิ่นว่าบบมีรถแลไอที่ชื่อไห้พอได้ะชงลูกไปโรงเรียนคันจะามน้องว่าเออเอาเอาเอาเงินนี่ไปซื้อรถแล้วน้องสิมากับอ้ายบอกคันบบมาน้องบบไห้คันว่าแบบนี้เออน้องก็ยังน้องยังฉีพ่อว่าอยุพาะว่าน้องเป็นคนพิษที่ว่าห้าปากว่าสิไปแล้วน้องเปียนว่าบบไปแบบนี้อันนี้เพื่อนก็บ่ได้ว่ายังดูดีๆแบบมีคนขมาไทยเอาเงินชงมาให้แบบว่าบบพอใจ เรื่องเงินนี่มันแบบว่าบางเทื่อบางทีเพิ่นก็ชงชันคือเฮาเคยเอามาให้แต่ละเทื่อนี่บางเทื่อเพิ่นก็เว้าอยู่มาอยู่ว่าบ่ได้งตอบแทนบ่ได้หวังหยังเพิ่นให้ด้วยความสงสารย้อนว่าครอบครัวน้องนี่ก็ทุกข์ยากเปรียบเหมือนานนันคือเฮาายให้เบิ่งเนาะครับได้อยนี่คือเมื่อวานนีแล้วเฮาไปให้น้องนิงทั้งที่ฮู้ว่าน้องนมีผู้บ่าวอยู่แล้วแล้วก็ยังเอาให้มันคิดใจแม่ใจแบบ ยังให้ว่มจันทะเน้ะเิ่นบลได้วางผลตอบแทนพใจเิ่นใจนะคับือว่ายายานั้นแต่ว่าถ้าเป็นลักษณะนี้คิงว่าสิเนี่อะไรกันะนอนห้นกตะวันก็วนใจ่นใจได้ก็บรต้อางว่ามาอเขดยยังได้นองกับรไปน้องกับจะอยู่บ้านนี่แหละถ้่ว่าอ่าเป็นยเงินมาแบบว่าตางควรแบบว่ามันยังไน ในต่อไปทำเป็นยังเบาแบบทำทำนองเก่าเนาะมาแจ้งบ้านไว้มาแจ้งบ้านแนียแล้วบางทีเขาไม่ีหุ้เขาบอกเขามมีหุกนมีมีครบขาะิปเสียงก็มีเพิ่อนอัดมาดาน้องนะจ่ายอา่ายกครอบครัวนะเขาบอกออกแต่ว่าลิปเสียงเขาต้องเอาออกดอกเสียงเสียงเพิ่นเนาะค่าเนเสียงเนาะม่าอันใช้แอปแปลงเนาะแบบใคร FT ท่านใดอยากอยากหู้ว่าเขาคู่ไปไดกระทักมาหาที่งานเท่าก็ได้ ร่ให้ด้วร่เนาะแต่เปิดคลิปแต่เปิดแจมันนี่กับน้องกับบไรเงิ้ยจากภัยคำหยา,าบซาเป็นนี้จากเธอเลยแล้วกับบ่มมีไผัยเคยโดนไปนี่บอกถ้าว่าเพื่อนให้เพื่อนก็ให้ด้วยความเต็มใจด้วยความเมตตาสงสารบอเพื่อนบ่ได้วางผลตอบแทนอันนี้ก็เขาไม่ได้ไปหลอกเอาเนาะว่าเขาสิไปนำบอน้องบบุ่มมี่หัปากเพื่อนกับบ,วบ่ว่าว่าขันคันเอาขันเอาเงินนี่ไปซื้อรถแล้วไปกับไอ้บอ ค้าน้องบบไปน้องบบให้แบบนี้เออน้องกับว่าน้องก็บชิต่อว่าบบไปแล้วน้องกับอเอาอีกเงินนะอันนี้บอกว่าให้ดูความเป็นดูให้แบบนี้แหละแบบแบบคือเขาเอาเงินให้คนทั่วไปจะจะสมุนไพรจริงน่อยเอาเอื่นมาเอาเงินเอาเงินให้เอาบักคำเงินนี่สิบพันเล้วเล้วบัดโดนโดนมาแล้วว่ามาดำหน้าให้คอยแม่บอว่ามันบถึกแไปนะเนาะ คิดว่าเอเมนแต่ว่าเอาเงินเอาเงินให้ยซ้ำนี้แต่คิดว่าจะจะได้ใจผู้เช้าเธอนะบางคนมีคิดบวกการจะคิดไว้ผู้เดียวน้องกับบ่งหูน้ำคือกันนี่แห่ะโดนแล้วว่าคุยกันโดนก็โดนเติบด้วยเติบเนาะโดยแบบนี้มีเอฟซีโทรเข้ามาเอฟซีคนใหม่คนเก่าก็โทรมาเนี่ยน้องตะวันนี้เพิ่นกัมีอ่าช่องยูทูบแหละเพิ่นกัมีช่องทางการจิต่อ อาจจะมี FC หลายคนทักเข้ามาหาโดยมาเฮาก็สิมีเวลาเนาะขนาดว่าซุมเฮาก็บางเทื่อบางทีก็ยังได้คุยกับ FC บางเทื่อบางทีอ่ะมเนาะอลูกเมียก็จนถามาคุยกับไผก็รก็ดียนะทุกอ่าบางเทื่อนะแม่นอันนี้ก็คือกันแ่นี่บางเทื่อเพิ่นโทรมาสายบ่ว่างว่าจังให้เกิดความหงนี่มันก ต้องถะคว่าคนที่ว่านั่นก็ต้องเข้าใจนะนี่บางเทือกอะทรมันบดติดเพราะว่าขึ้นมันบดีนะอยู่บ้านน้องเข้าใจกันนั่นเขาบอกขึ้นยันบุญข่อยไม่ยันอะไรเลยไม่ค่อยมีสัญญาณเงามานี่ยันลงทิลงคลิปยังบดได้พี่น้องเงยโยว่าขันคู่ระดับนั่นนะทำไมก็ได้พังแล้วล่ะคิดเสียงคู่แบบนั้นนะให้ทั้งที่ดีหรือว่าเพื่อความสบายใจของเจ้ากั เอาหูนันไปแป้งทั้งหน้าบ้านไว้คนนี้ต่อไหมแม่นโดยเพราะว่าเพื่อนคู่เด้ว่าชิมะขายกคู่เพื่อนชิมาเองเลยเพื่อนว่าบ่ต้องบ่ได้มานําทีมงานยูทูบเบอร์เพื่อนชิมาเองอยากคิดเด้อว่าบ่ฮู้บันเองนะโพนี่นะน้องก็ยังบ่ได้ว่ารจะค้ำว่าเพื่อนบ่ฮู้นะน้องว่าใครในชิมากันมาสองหมื่นห้าสองหมื่นห้าโดย บาอนนีขนาดแต่เพิ่นมาน้ำยูทูบเบอร์กับทั้งสมมติเพิ่นหมดได้มาน้ำทีมเฮาเพิ่นมาทำทีมเพื่นกับเขากกษมประู้ว่าเพิ่นเป็นไผ่เนาะตูเนาะ<ม>อ่าบางเทือบางที่เฮากะน้องบอกให้มาน้ำยูทูบเบอร์กับบอยอมมาบัดน้องสิไปกับทีมงานของ่ายบัดบอยอมให้ไปให้น้องไปคนเดียวแ<ม>บบบอบุบอยลีชุดใจโดย,โดยเจ้ากับญาติไม่ว่าเพราะไงคนเฮาหูนหน้าบุ่ญใจเทื่อเอาไปขายอาจาัย์ท่างที่ลงทะเลเนาะบางเทือไปฮอดน้องข้าน้องทีมเา็าจังไหน มันอยู่อันบ้านเพื้นเนาะโดยน้องว่าความแปลนๆเลยขันมากกันใช่จะได้กัดเดินทางมาเยี่ยมมายามโดยเพอคำพูดแบบว่าหักหักมากกันแท้นี้ยยังชระตั้งเชื่อนี่ยังชระให้แบบว่าเนี้ยใดมันคำมันโมเมนต์ของเฮาเลยปล่อยเพื่อนไปแบบนี้นะตุเนาะใช่มาต้องมาว่าใช่กันเนี้ยนั่นเนี้ยนี่นะเพื่อนนี้อาชีพยังเราเพื่อนนี้อัน เห็ดมันแล้วก็ข้าวโพดข้าวอ้อยปลบุกมันโดยเศษเนาะแม่ก่อนจงใจว่าเราไม่มีอยู่แล้วแม่อาจจะมีเมียโดยเต่ว่าอ้นั่านพวกข้าวขาข้าวเห็ดปีบหมองมานี่กรหลายๆที่เร่เคยมีแบบนี้เม่เห็นเหตุการณ์แบบนี้แม่ น้องก็ตกใจน้องก็โทรหาชุ่มไอ้ละไแต่แมนยู่งอ่ะเพิ่นบอกเคยคุยน้ำไอ้แต่น้องกัแบบปรึกษาไว้ก่อนนะเน้นนั่นแหละมีอย่างกับแบบปรึกษากันนอนเบาดีเนาะโดยเบางทีน้องก็เซคลิปเสียงไปให้ไอ้พังน้ำกันเดียวชิว่าน้องแต่งเรื่องนะเรื่องหน่อยชิว่าถ้าเจ้าบุ๋มีหลักฐานให้ชุ่มไอ้พังนั่งเถอะเฮากับชิว่าเจ้านี่ว่าเองเนี่ยชิวอยากเชื่อปันไดน้อยากเชื่อปนไลยเอาคลิปเสียงเาไปให้อ้ายพังน้ำกันว่า ทีดเลยโตเพิ่นคิดว่าบางอย่างให้เชื่ออันโลกออนไลน์ข้อมือนี่บางอย่างให้เชื่อง่ายนะอันคิดว่าคนคิดว่าที่ห้องที่ครไทมีอย่างละต้องหูวจักเจอกเพิ่นขึ้นมาหาเ้าหลายโลกอ่าดึงเคยกันสักแน่เนาะเบาดีเนาะแม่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 แบบนั้นนี่อันนี้กับประด็แม่เด้อพี่น้องเนาะห้องกับประเด็เมาร่วมบัดชุกคนแม่หนุ่มพังไทยกันเนาะแม่บางคนเพิ่นดูใจดีเพิ่นมาเพิ่นดีชื่อเป็ดที่อไกรลับ ผู้ดีเป็นก็ดีแท้ไหยผู้ดีกระดีผู้ดีกระดีมันเป็นปัญหาระดวบประเทศอี้นี่ก็นเแม่เนอะอันแบบเดียวกับมันคือเพื่อนว่าตำรวจแต่มีทั้งผู้ดีผู้ชัวหานาตุอันนี้คนเฮาคือกันคนกับแบบปกติเฮานน่กะถ้าก่อนท่ามาลาคือเฮานน่กะมีทั้งคนดีแต่คนชั่วเนาะทิ่ว่าดีเด้อเบิดเด้อกับเป็นไปไม่ได้โมมี่ยังเหล่มีประตูอย่างแต่รถแต่ล่างมันยังมีตัวดีตัวบดี นี่แต่ว่าเพิ่นแล้วเพิ่นเชียวว่าได้่ตเพิ่นสีเอาคืนบ่เม่นเพิ่นบอกให้นองขายรถส่งเงินคืนเพิ่นขายมันกับ่บได้ราคาเขาเม่นน้องกับ่ฮห้วสิขายได้ท่าไดแล้วกับ่ฮห้ว่าชาหรือไวเพราะว่ารถมันกันนองเอาใสงานแล้วแล้วมันอยู่บ้านนอกแน่นะเพราะว่าซื้อ็ซื้อรถมือสองเนาะยกันราคาประมาณสองสองพันกว่าไ้โนองกัได้ราคาเขาโดี๋ยวพาที่อยากซื้อระบิดนี้ก็ต้องใช้เวลาแน่แหละคนที่เข้ามาซื้อ ได้ทำได้ก็เอาบ่เพิ่นวะได้ทำได้ก็เอาเพิ่นวอคือว่าใจแบบว่ายังบ่นั่นเนาะยังอยากได้คทำคือว่าเฮาเนี่ยแทนเฮาว่าพวกเฮาโมเมนเชียโมเมนเฮียเนี่ยโมเมนคนที่ว่าอยเอาเงินแบบว่านั่นก็ยังเอาให้ยมู่ได้ยังบ่เคยขอคืนน่ะเนาะเบาดิยานร้องตัวเนี่ยแมนแ ือว่าคือไ้าอะแล้วแจ้งบ้านไว้แจ้งงานไว้แบบย้อนย้อนชาเหตุนั่นนี่แหละทางด้านกองร้อนหรือว่าทางด้านบ้านเมืองเพื่อนจังฮักชาความสงบแบบบ้านคุ้มคลองบ้านเพื่อนคุ้มคล้องบ้านเพื่อนเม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 นนระเบียบเคร่งขัดต้องเข้าใจกันคนี่จะว่าให้แบบทีอันเขาไม่แน่นอกว่า ขายขึ้นเพิ่นแม่นหรือว่ายังไงหรือว่าเอาไปไรเพราะว่ามีทางปรึกษาทั้งด้านน้องแต่วันนี่กับบอลเคยขอเพิ่น,นชนอมาให้เองให้ก<อ>ับบแม่นวาให้กบบลได้รับปากเพิ่นว่าสีเป็นชู้เป็นแฟนกับเพิ่นแม่นเขากับบลได้ว่า,วาทุ่มาแต่ละเทือกกระทามาคุยหลายคนบะเอฟซีคนใดทุ่มมากคุยไปถูกคนน้องกับตบไปตามตรงเลยโอ้โหนจีเนาะ โหดโหดโูดนโหดจะโหดแน่นนุ่มโหดนะนุ่มโหดเลยกันว่าว่านุ่มไพ่โหดบานเขาแท้ทมงานโหดเนาะพวกไจะว่าบ่าเพราะว่ามันมีทั้งคนดีเลยคนบุดีเลยเป็ากันว่าว่านุ่มไพ่โหดเมาล้วงนะนี่ว่านุ่มโหดใช่จ้ะมิตรว่าคือไอ้ว่าอะไระสบายใจรถบ่านบ่ายใจได้อันนี้ก็เป็นท okay. ั้ง น้องเองอยากออกมาระบายทางทีมงานเขากับบริษัทหูมาก้อนมีแต่ว่าทางน้องเพิ่ที่ต่อหาทีมงานเขาว่าอยากออกมาระบายแล้วก็จะหาทางออกในเอฟซีหลายๆคนทั้งน้ำกันแล้วก็หาทางออกน้ำกันว่าจะเอาไปได้ผมจะเื่อไว้แม่แต่ว่าเมื่อไรมึงเขาอยู่ดีกินดีอยู่แบบนี้เนาะแต่หมดในหน้าคตเขากับมองเห็นเนาะหมดนี้ยังเป็นยังเกิดเรื่องขึ้นแต่ที่ได้หูในตุเพราะว่า เฮากับโเคยพีดจะผายเนาะน้องแต่ว่าเนาะถ้าเป็นยังคืนเนี่ยงูแล้ว่าคนผู้นี้ผู้นี้เทามี้ยังครบเม่นเลยนั่นแหละอ้ยังอยากให้ไปแยังบ้านไว้ขันสบายใจเลยเนาะโอเคเนาะมีคำนี้แล้วเนาะสบางใจให้น้อแต่วันนี่คือเก่าเนาะแตาว่าที่ทานไดไอ้เบิ่งเห็นนี่กะเป็นอยจะมีทางออกแบบไครกะคอมเมนต์มาเนี่ยก็ตัวทางครอบครัวน้องนี่ก็ยัง ทุกเนี่ยขาดเคลนขาดแคลนอยู่พี่น้องเห็นหลายเรื่องอยู่เนาะแต่ว่าบางคนเป็นกับสี่ปกเข้าใจนี่แต่คิดว่าแต่ว่าเปิดใจเปิดใจอย่างเดียวอันนี้พี่น้องเห็นเอากับแบบว่าอย่างมีหลายมุมมองที่ว่าเป็นสงสารมันยังเป็นเห็นเป็นก็สามารถโดยเดือดสมารได้เนาะเอาเป็นไงตรเนี้ตรเนี้ตุ๊กลิบการที่พ่เลากับเป็นคนรังกจเรื่องน้องสะานเรื่องนี้จะว่า โซกอยู่สบายลยค่ะก้อยแก้ปัญหาไปแน่นตัดสินใจเที่ยวคลายคลายโดยเพราะว่ามันเป็นความสบายใจของเขาที่จริงเขาก็ไม่ได้หลอกเอาเงินเพิ่นเพิ่นเสนอไว้เองโดยเวลาเพิ่นมาถามคือเขาจะขึ้นก็ได้เพิ่นจะขึ้นก็ได้แต่ว่าเพื่อความสบายใจทั้งสองพายเขาก็ขึ้นเพิ่นดีกว่าหายแล้วคือหายเลยโอเคนหายแล้วมันบม่ได้มีพันธะบันมีเช่นสัญญาอย่างเขาบม่ได้ตัวได้หลอกเอาขนาดโดยถ้าน้องทัวเอาหลอกเอาเพิ่นเนี่ยว่านั่นมันพิชเนาะ OK bà này, Mình lại nay cái đi đi hang hả. sao đi? nó.